ครับ สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกเคล็ดลับ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการ เทียบฟุตบาทนะครับ หรือเทียบทางเท้านะ ว่าเทียบยังไงให้มัน ได้ระยะห่างไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถจะเอาไปใช้กับ ใช้ในการสอบได้ใช้ใน ชีวิตประจำวันได้นะครับ มันจะช่วยให้เรื่องการกะระยะของตัวรถเราค่อนข้างที่จะดีขึ้น วิธีจุดสังเกตนะครับ อันดับแรกก่อนที่เราจะเข้าเทียบนะ ก็ให้พยายาม ดูกระจกซ้ายก่อนว่ามีมอเตอร์ไซค์มาไหม ถ้าไม่มีปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไหลเข้าเทียบจุดสังเกตนะครับ ก็คือฟุตบาทเนี่ยองค์ประกอบของมันนะ ก็จะมีพื้นฟุตบาทที่คนเดินนะครับลักษณะแบบนี้นะเป็นพื้นอย่างนี้นะ พอมาถึงถนนปุ๊บมันจะทิ้งตัวลงไปเป็นแนวสันอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราดูจุดเชื่อมต่อระหว่างพื้นฟุตบาทกับแนวสันนะครับ มันก็จะเป็นมุมนะ ให้มองตรงส่วนมุมนะครับ ดูตั้งแต่ตำแหน่งไกลๆนะเห็นไหมครับ ตั้งแต่ไกลแล้วก็มองย้อนมานะ ตั้งแต่ไกลแล้วมองย้อนมาเรื่อยๆ ให้มันวิ่งมาอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวรถเรา นะครับ ประมาณกึ่งกลางของตัวรถเรานะครับ แนวคอนโซลนะนะ ตอนนี้มันจะอยู่ค่อนข้างอยู่ทางด้านซ้ายใช่ไหมครับ เราก็ค่อยๆไต่เข้าไปเรื่อยๆ เอียงเข้าไปก็คือดูกระจกซ้ายก่อนว่ามีมอเตอร์ไซค์มาไหม แล้วก็ เนี่ยเราก็ดึงพวงมาลัยรถเอียงเข้าหาฟุตบาทเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ พอฟุตบาทนะครับ มันเริ่มเข้ามาอยู่ตำแหน่งครึ่งหนึ่ง กึ่งกลางระหว่างมุมล่างซ้าย กับมุมล่างขวานะนะครับ พอมันเริ่มเข้ามาอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็เริ่มเบี่ยงไปทางขวาให้มันตรง นะครับ ก็คือใช้วิธีการมองไปด้านหน้าไกลๆ นะครับ พอเราเห็นว่ารถ ตำแหน่งของฟุตบาทมันอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็รถค่อนข้างที่จะตรงแล้วนะ เราก็หยุดรถนะครับ เดี๋ยวผมจะ เข้าให้ดูใหม่นะ นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เริ่มออกจากข้างนอกก่อนเนาะ ตอนนี้มันออกไปทางซ้ายแล้วเห็นไหมครับ ดูตำแหน่งฟุตบาทนะ ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมชี้ดูอันนี้นี่นี่อย่างนี้นะ ต้องให้มันมาอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ค่อยๆไหลไปทางซ้าย เอียงไปทางซ้ายให้ฟุตบาทมันไหลเข้ามาได้ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวรถ นั่นแหละ พอมาได้ประมาณครึ่งหนึ่งปั๊บ นะครับ แล้วก็มองไปด้านหน้าไกลๆ ให้รถของเราเนี่ยตรงขนานกับ ขอบทางนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะลงไปเปิดประตูให้ดูนะ นี่ก็อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับ มุมล่างซ้ายนะ มุมล่างซ้าย มุมล่างขวาให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก่อน นะครับ อ่า นี่ก็จะได้ระยะห่างเนี่ยครับ ไม่เกิน ยี่สิบห้า เซน ถ้าเราอยากจะให้ มันชิดมากกว่านี้นะครับ เราก็ขยับไปให้ฟุตบาทเนี่ย กินมาทางด้านขวาอีกหน่อยนึงเนี่ยถ้าอยากให้มันห่างมากกว่านี้ก็ให้ฟุตบาทออกมาทางด้านซ้ายนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ทีเนี้ยผมจะทำให้มันขยับชิดมากกว่าเดิมอีกหน่อย นะครับ อันนี้ก็คือชิดขึ้นนิดนึงละ เดี๋ยวจะไปเปิดลงให้ดู โดยรวมอ่ะคืออยู่ประมาณตรงกลางครับ อาจจะ ไปบวกขวาได้นิดนึงซ้ายได้นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ บวกลบได้นิดหน่อยครับ ก็ก่อนที่จะเปิดประตูรถ ก็ดูรถในกระจกขวาก่อนว่ามีมาไหมตอนนี้มีมาคันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลงไปเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้ก็คือมันจะชิดขึ้นนิดนึงละ อ่าเห็นไหมครับก็จะชิดเพิ่มอีกนิดนึงละ จริงๆแล้วหลายๆคนก็จะใช้วิธีการมองกระจก จริงๆมองกระจกมันก็ ไม่ผิดนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เราเทียบฟุตบาทโดยใช้วิธีการมองกระจก จนเราชินแล้วเนี่ย ซึ่งถ้าเป็นช่วงเวลาแบบ กลางคืนมืดๆอย่างเงี้ย เวลาเรามองกระจกเนี่ยกระจกมันจะมองด้านหลังไม่เห็นเลยนะครับ ใช้วิธีการมองจากด้านหน้าเอาจะดีกว่านะครับ มันจะค่อนข้างใช้ได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็แล้วแต่เนี่ยให้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งจากระดับสายตาของคนขับอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมออกไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ออกแล้วนะ รถออกห่างจากฟุตบาทละ เดี๋ยวจะลองเข้าใหม่ดูนะครับ เวลาไหลเอียงเข้าไป พอตำแหน่งของฟุตบาทมันได้ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวรถอะนะ ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็เบนไปทางขวาให้มันตรง ก็ใช้วิธีการมองไปด้านหน้าไกลๆ พอได้ระยะปุ๊บ โอเคเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะคลาดเคลื่อนแค่นิดหน่อยแหละ แต่ดูโดยรวมจะอยู่ตรงกลางนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้มันจะเอาไปไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมก็จะอธิบายคร่าวๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค โอเคครับ เมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับ ว่าการเทียบฟุตบาทโดยใช้วิธีการมองตำแหน่งมุมของฟุตบาทให้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวรถเนี่ย มันสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง อย่างเช่นกรณีที่เราขับรถอยู่ในพื้นที่เล็กๆแคบๆแบบนี้นะครับเนี่ยนะ ถ้าขอบถนนมันลึกๆอย่างเงี้ยแล้วเราดูฟุตบาทหรือดูขอบถนนเนี่ยให้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวรถเนี่ย เราก็สามารถที่จะมั่นใจได้เลยว่า รถเราเนี่ยจะไม่ตกขอบทางแน่ๆนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแป๊บนึงพอดีมีรถวิ่งตามหลังมา โอเค เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวเปิดเปิดทางให้เข้าไปก่อน เชิญเลยครับ อ่าโอเคไปละ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเหมือนกันเลยครับถ้ามันไม่มีฟุตบาทก็ใช้วิธีการมองขอบถนนแทน ให้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วล้อหน้าซ้ายกับล้อหลังซ้ายของเราเนี่ยก็จะอยู่ติดขอบโดยที่ไม่ตกถนนเลยยกเว้นว่าขอบถนนมันจะกินมาทางด้านขวาเยอะ นะครับ เนี่ยส่วนกรณีที่เรามองลักษณะแบบนี้เนี่ยจะทำให้สายตาของเราเนี่ยมันไม่ได้ละจากด้านขวามากนักซึ่งเวลาที่มีรถวิ่งสวนทางมาเนี่ยเราสามารถดูปลายกระจกขวาเรากับรถคันที่วิ่งสวนทางมาได้ด้วย เนี่ยสถานการณ์ด้านหน้านี้โอเคเลย นะครับดูขอบถนนเนี่ยค่อนข้างลึกเลย ดูให้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง อ่านะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วนะทีนี้ด้านขวาแล้วก็ดูปลายกระจกเราเห็นไหมกับรถด้านขวานะครับ เดี๋ยวผม จอดให้ดูแป๊บหนึ่งไหนๆก็ได้โอกาสละ ดูนะครับ <coughs> ยังรีบหน่อยเผื่อมีรถวิ่งมา ถ้าเรากะระยะแม่นยำนะครับ ดูนะ เราจะไม่ตกขอบถนนเลยเห็นไหมครับเนี่ยระยะก็อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งก็เปลี่ยนจากการมอง ฟุตบาทมาเป็นมองขอบถนนในตรงเนี้ยแทนเนี่ยขอบถนนเนี้ยแทนนะครับ ถ้าอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเราก็จะไม่ตกขอบถนนเหมือนกันนะครับนี่คือวิธีการประยุกต์เอามาใช้ นะครับเทียบฟุตบาทก็ประโยชน์ค่อนข้างเยอะครับ ใช้ในการสอบ ใช้ในชีวิตประจำวัน โอเคด้านหน้ามาละ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ เส้นอยู่ครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับ รถด้านหน้าวิ่งสวนมา เราก็ดูปลายกระจกเรา อ่าเห็นไหม โอเคเหลือเห็นไหม โอเคฝากไว้แค่นี้นะครับเอาไปฝึกกันดูนะ